โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเอเรียวะเออเอเรีย เพื่อต้องการมาแกะพัสดุของผมก็ได้สั่งเสื้อเอาไว้นะครับ มาดูเลยนะครับ เย้อย่างสวยเลยว่ะ โคตรเอาว่ะ ดูดิ นี่ของพี่โก๋นิวนะครับดู โอเคโคตรเอา และนี่ก็อีกอันหนึ่ง ผมสั่งมา นี่ก็สั่งแยกนะครับ นี่นะครับ สั่งแยก มาดูเสื้อดิ นี่ก็จะเป็นเสื้อนะครับ ดูดิมันสวย หน้าหลัง ดูฟันพี่ ดูฟันพี่ขาวขาวขาวจัดเลย อืมอย่างเฟี้ยวอ่ะ ได้ชุดทำคลิปละ โคตรเฟี้ยวเลยครับน้องๆ โคตรจ้าบ ผมไปใส่ให้ดู รอแป๊บ เชฟมาละ ดูดิ โคตรสวย ดูเนี่ย สวยมากครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีคลิปคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ